นมัสการครับ
คนคนนี้นะ
มาเลย
อ๋อ อันนี้พระบุญโจมใช่ไหมครับผม
แม่น
ในที่สุดเราก็เจอครับ พระบุญโจมพ่อแท้ๆของแอนที่เธอฝากความหวังเรามาตามหา
ลูกสาวคนนี้ชื่อแอน อายุ 27 ปี เขาบอกว่าพ่อเนี่ยชื่อโจม ชื่อบุญโจม ยอดนารี เป็นคนบ้านหนองสนม
แอน
ครับผม
ก่อนมันอยู่ไส
ฮะ
แต่ก่อนอยู่ไส อยู่พี่
น่าจะอยู่ที่เพชรบูรณ์ไหม
เพิ่นย้ายไป
ใช่ เขาบอกว่าเขาจำความไม่ค่อยได้เท่าไหร่หลังจากที่ไอไปอยู่กับทางตายายอะนะ เขาบอกว่าพ่อเคยกลับไปหาอยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ประมาณเขา3 ขวบอะครับผม
แม่น
ใช่ ใช่ใช่หลวงพ่อไหมครับผม
ใช่
พระโจมยืนยันครับ คนที่เรามาตามหาคือตัวท่านเองจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ช่วยยืนยันได้ชัดเจนเลยก็คือรอยสักที่พระบุญโจมมีตำแหน่งเดียวกันกับภาพพ่อที่แอนมีอยู่เลยนะครับ
ไม่เขาบอกว่าพ่อมีรอยสักเหมือนยันเหมือนอะไรสักอย่างแล้วมีอีกไหมฮะ
อ๋อแม่คุณยายใช่ไหมครับ
ด้านหลัง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้